สวัสดีครับผมบูมคนเดิมนะครับกลับมาพบกันในคลิป unbox สินค้าอีกแล้วนะครับก็สินค้าอันนี้นะครับผมผมซื้อมาเป็นสายกีตาร์นั่นเองนะครับก็พี่ต้องพูดแบบนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่เล่นดนตรีหรือว่าเล่นกีตาร์เนี่ยนะครับก็จะเสียเงินกับพวกเครื่องดนตรีเยอะมากนะครับซึ่งพี่ก็เช่นกันนะครับพี่เสียเงินกับเจ้าสายกีตาร์เนี่ยไปเยอะมากๆนะครับพี่ไม่รู้ว่ากี่บาทแล้วนะครับแต่มันก็ต้องซื้อนะครับผมเพราะของมันต้องมีนั่นเองนะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับสายกีตาร์เจ้านี่นะครับผมเออเป็นแบรนด์ Gibson นะครับผมก็พี่ซื้อมาพี่ไม่ได้ซื้อยกชุดมานะครับผมยกชุดจะราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับผมแต่พี่ซื้อแยกมานะครับพี่ซื้อสายหนึ่งสายสองและสายสามมานะครับผมสายหนึ่งราคาอยู่ที่สิบเอ็ดบาทนะครับสายสองราคาอยู่ที่สิบสี่บาทนะครับและสายสามราคาอยู่ที่สิบเก้าบาทนะครับผมซึ่งพี่สั่งมาอย่างละสายหนึ่งพี่สั่งมาสองเส้นนะครับสายสองพี่สั่งมาสองเส้นนะครับแล้วก็สายสามพี่สั่งมาสามเส้นนั่นเองนะครับผมรวมค่าส่งแล้วนะครับผมราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับงั้นเรามาแกะกันเลยนะครับผม แกะเลยนะครับ ก็ลิงก์สั่งซื้อนะครับอยู่ใต้ล่างคลิปเช่นเดียวเช่นเดิมนะครับ แกะเลยนะครับ ก็รอของไม่นานนะครับสองวันถึงเลยนะครับผมเอาจริงรอวันเดียววันที่สองถึงเลยนะครับเรามาแกะกันเลยนี่นะครับของข้างในก็จะมาเป็นสายกีตาร์อย่างนี้นะครับและด้านในไม่มีอะไรเลยนะครับผมวางไว้นะครับอ่ะนะครับเรามาดูเจ้าสายกีตาร์ของเราดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะว่าครบไหมนะครับ อ่าครบถ้วนนะครับผมนี่นะครับผมเราดูยังไงว่าสายหนึ่งสายสองสายสามนะครับง่ายมากเลยนะครับน้องๆสังเกตนะครับมันจะเขียนเลขสิบเอาไว้เห็นไหม อ่านะครับไอ้ตรงเนี้ยครับผมเลขสิบนะครับเลขสิบพี่สั่งมาสองเส้นก็คือสายหนึ่งนะครับผมโอเคเป็นสายเบอร์สิบนะครับผมนี่นะครับนี่สายสายสองนะครับ มันเขียนสิบสี่เอาไว้เห็นไหม นะครับสิบสี่นะครับพี่สั่งมาสองเส้นมันคือสายสองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับผมสายสามนะครับพี่สั่งมาสามเส้นเลยครับผมสายขาสายสามมันจะเขียนว่ายี่สิบสองนะครับผม ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดนะครับผมไอ้สิบสิบสี่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับมันหมายมันหมายความถึงขนาดของสายนะครับผมขนาดความเล็กใหญ่ของสายนั่นเองนะครับผมความหนานะครับผมก็ถ้าชอบแบบนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวพี่แกะสายให้ดูสักสายหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ขออนุญาตแกะเป็นสายสามนะครับ เพื่อน้องๆอยากเห็นภายในนะครับอืม ก็แกะมาครับผมด้านในเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็มาเป็นสายเพียวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงเลือกแบรนด์ Gibson นะครับ เพราะพี่รู้สึกว่าสายกีตาร์มันมันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาจริงพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ซื้อมาเป็นมือเออไม่ใช่สิพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ซื้อมาเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ แต่ในความรู้สึกของพี่คือมันดีนั่นเองนะผมว่าจะเป็นแท้หรือปลอมคือมันใช้แล้วเสียงมันออกแบบไพเราะนะครับผมโอเคนะครับผมก็ลาไปเป็นเท่านี้นะครับบ๊ายบาย